สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยหลังจากที่ผู้อาวุโสทรงเหวี่ยงพยัคฆ์หกปีกสีทองออกไปนางก็หมุนตัวในอากาศและพุ่งเข้าหาปีจี้อีกครั้งลำแสงสีเขียวราวกับใบมีดพุ่งไปทางปีจี้ทำให้เกิดพลังระเบิดที่ทรงพลังแม้ว่าผู้อาวุโสทรงจะชื่นชมปีจี้มากแต่ว่าที่นี่คือสนามรบและนางต้องรับผิดชอบต่อชีวิตนับล้านในเมืองสีไลเคอร์การแสดงออกของปีจี้เริ่มจริงจังมากขึ้นด้วยระดับการฝึกฝน 580,000 ปีของนางหากนางเก่งในการต่อสู้เก่งว่าแม้แต่ผู้อาวุโสทรงจะไม่เหมาะที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของนางแต่ทว่าก็น่าเสียดายที่การต่อสู้ไม่ใช่จุดแข็งของนางความสามารถของนางเกือบทั้งหมดมุ่งเป้าไปที่การรักษาแบบกลุ่มและการป้องกันแบบกลุ่มแต่ว่าความสามารถในการป้องกันตัวนางเองนั้นยังถือว่าอ่อนแอก็ทำร้ายนางเหรอเสียงคำรามดังขึ้นมาจากท้องฟ้าจากนั้นลำแสงสีม่วงก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าราวกับแส้ยาวปิดกั้นแสงสีเขียวที่เป็นร่างกายแท้เทพอินทรีเงามรกตของผู้อาวุโสทรงที่พุ่งโจมตีปีจี้ทันทีที่แสงสีเขียวและแสงสีม่วงสัมผัสกันผู้อาวุโสทรงก็รู้สึกทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกตินางรู้สึกว่าพลังอันยิ่งใหญ่ที่มาจากแสงสีม่วงกำลังจะกลืนกินนางโชคดีที่เป็นผู้อาวุโสทรงก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะปะทะกันผู้อาวุโสทรงก็พลิกตัวอย่างกระทันหันจากนั้นก็ขยับไปด้านข้างด้วยความเร็วสูงสุดและหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรงกับแสงสีม่วงนั้นถึงกระนั้นกายแท้เทพอินทรีเงามรกตของนางก็ยังล่วงหล่นและหมุนไปในอากาศ2-3 รอบก่อนที่จะทรงตัวได้อย่างไรก็ตามผู้อาวุโสทรงไม่ได้คิดจะหยุดโจมตีปีจีเมื่อร่างกายของนางหายไปนางก็ปรากฏตัวอีกด้านหนึ่งของปีจีแสงสีเขียวรูปขนนกนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหาปีจีแสงสีม่วงที่มาจากท้องฟ้าก่อนหน้านี้เป็นของมหาจักรพรรดิโดยไม่ต้องสงสัยมีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถทำให้ผู้อาวุโสทรงหลบไปด้านข้างได้ไม่เพียงแต่ผู้อาวุโสทรงเท่านั้นที่อยู่ในสภาพที่น่าสงสารแต่ว่าในเวลาเดียวกันกับที่มหาจักรพรรดิปล่อยแสงสีม่วงขัดขวางผู้อาวุโสทรงการต่อสู้บนท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะตัดสินผลลัพธ์แล้วเมื่อมีเสียงคำขวัญมหิงเทวะขนาดใหญ่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้าร่างของเขาถูกล้อมรอบด้วยแสงสายฟ้าสีม่วงบนหน้าผากของเขามีแสงสีดำล้อมรอบด้วยแสงสีม่วงดวงตาของมหิงเทวะเท่าเทียยังเป็นสีม่วงผู้อาวุโสเสวียนผู้อาวุโสทั้งหมดจากหอเทพสมุทรต่างก็ตื่นตระหนกในเวลานี้ยันเซาเจอกระโดดขึ้นไปและกำลังจะอุ้มผู้อาวุโสเสวียนแต่ทว่ามหาจักรพรรดิปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับปีกมังกรคู่ที่กางออกกลางอากาศร่างอันใหญ่โตของเขาหดตัวลงอย่างรวดเร็วและปีกของเขาก็เหลือเพียง10 เมตรเขากลายเป็นอุกกาบาตสีม่วงเข้มไล่ตามร่างผู้อาวุโสเสวียนที่ตกลงมาจากการแสดงออกของเขาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขากำลังไล่ตามเอาชีวิตของผู้อาวุโสเสวียนทุกคนจากโรงเรียนเสือไลเคอร์ต่างก็รู้ดีว่าผู้อาวุโสเสวียนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมหาจักรพรรดิอย่างแน่นอนแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้อาวุโสเสวียนจะพ่ายแพ้ได้เร็วขนาดนี้กองทัพสัตว์วิญญาณที่อยู่ด้านล่างก็แทบจะมาถึงเมืองแล้วและผู้อาวุโสเสวียนก็พ่ายแพ้ให้กับมหาจักรพรรดิแล้วไม่ว่ากองทัพป้องกันเมืองเสือไลเคอร์จะแข็งแกร่งมากเพียงใดพวกเขาก็ไม่อาจต้านทานการโจมตีของสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังที่สุดได้หัวใจของทุกคนจมลงในสงครามในทวีปโต้หลัวสถานการณ์ไม่อาจควบคุมได้หากความแข็งแกร่งของบุคคลระดับสูงทั้งสองฝ่ายต่างกันมากเกินไป สัตว์วิญญาณไม่ใช่มนุษย์และด้วยเหตุนี้พวกมันจึงไม่ปฏิบัติตามกฎระวังมนุษย์ที่ระบุว่าราชทินนามพรหมยุทธ์ไม่สามารถเข้าร่วมสงครามโดยตรงได้มหาจักรพรรดิไม่สนใจเรื่องนั้นถ้าเขาได้รับเสรีภาพในการทำสิ่งใดก็ได้ที่เขาต้องการเกรงว่าคงใช้เวลาไม่นานเกินไปที่เขาจะทำลายเมืองเสือไหลเค่อจนหมดสิ้นด้วยตัวของเขาเองแต่ทว่าในช่วงเวลาวิกฤตนี้จู่ๆก็มีเสียงของผู้อาวุโสที่ทรงพลังดังขึ้นมาว่ามหาจักรพรรดิอย่าล้ำเส้นกันมากเกินไปทันใดนั้นแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นจากทางทิศตะวันออกของเมืองเสือไหลเค่อเมื่อลำแสงสีทองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ามันก็ขยายใหญ่ขึ้นและกลายเป็นมังกรสีทองอย่างรวดเร็วมันจับร่างของผู้อาวุโสเสวียนก่อนจะปัดเป่าลูกบอลแสงสีดำม่วงที่อยู่บนหน้าผากของผู้อาวุโสเสวียนหลังจากนั้นมันก็หันกลับมาและหางมังกรขนาดใหญ่ก็ฟาดออกไปปะทะกับมหาจักรพรรดิที่กำลังไล่ตามลงมาจากท้องฟ้าในทันใดนั้นพื้นดินก็กลายเป็นสีทองและท้องฟ้าก็มืดครึ้มอย่างมากรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวแพร่กระจายไปทั่วสนามรบในขณะนี้มนุษย์และสัตว์วิญญาณทั้งหมดหยุดลงและเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ารัศมีสีทองและสีดำถูกแบ่งออกเป็นสองชั้นมันแพร่ขยายขนานกันในอากาศและมังกรสองตัวก็ถอยกลับในเวลาเดียวกัน
พรหมยุทธ์เทพมังกรมู่เอินเจ้ายังไม่ตายหรอกเหรอ
มหาจักรพรรดิพูดขึ้นสีหน้าของเขามีความตกตะลึงและรัศมีอันทรงพลังของเขาดูเหมือนจะถูกระงับไว้เล็กน้อยเช่นกัน
มหาจักรพรรดิแม้ว่าข้าจะตายข้าก็จะปกป้องเมืองเสือไหลเค่อเสมอเมืองเสือไหลเค่อไม่สามารถถูกดูหมิ่นได้อย่าลืมว่าจิตประหลาดแห่งเสือไหลเค่อรุ่นแรกจากโรงเรียนเสือไหลเค่อของเราได้กลายเป็นเทพเจ้าไปแล้วเจ้ากล้าดียังไงถึงก็นำกองทัพสัตว์วิญญาณบุกโจมตีเมืองเสือไหลเค่อเจ้าไม่กลัวการลงโทษของสวรรค์หรอกเหรอด้วยระดับการฝึกฝนของเจ้าเจ้าน่าจะรู้ว่าอาณาจักรของเทพเจ้ามีอยู่จริง
เสียงของผู้อาวุโสที่ทรงพลังมีความโกรธอย่างเห็นได้ชัดในที่สุดมหิงเทวะเท่าเทียก็ทำให้ตัวเองมั่นคงได้และบาดแผลมากมายบนร่างกายของเขาก็กำลังรักษาตัวอย่างรวดเร็วภายใต้การปกป้องของมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงมหาจักรพรรดิพูดว่า
นี่แสดงว่าเจ้าตายแล้วจริงๆเจ้าใช้วิธีพิเศษเพื่อรักษาส่วนหนึ่งของดวงจิตและพลังของเจ้าไว้มู่เอินถึงแม้ว่าเจ้าจะยังมีชีวิตอยู่ก็ตามเจ้าอย่าคิดว่าจะหยุดข้าได้ถ้าอาณาจักรเทพเจ้ามีจริงแล้วจะยังไงล่ะพวกเขาจะเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์บนทวีปโดยตรงได้หรือไม่ข้าไม่ได้วางแผนที่จะเป็นเทพเจ้าดังนั้นทำไมข้าต้องกลัวด้วยข้าจะทำลายจิตวิญญาณของเจ้าเพื่อล้างแค้นให้กับการสังเวยตัวเองของสิงห์ทองสามตา
ในขณะที่เขาพูดเขาก็คำรามขึ้นไปบนท้องฟ้าและกลิ่นมังกรสีดำทั่วร่างกายของเขาก็ส่องแสงสีม่วง
เสวียนจือ
เสียงของผู้อาวุโสมูเต็มไปด้วยกลิ่นไอที่ทรงพลังและการปรากฏตัวของเขาทำให้เมืองสือไหลเคอถูกปกคลุมไปด้วยชั้นแสงสีทองที่อ่อนโยน
ท่านอาจารย์
เหยียนเซาเจ๋อบินขึ้นไปในอากาศแล้วและเขาก็อดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมาในขณะที่คุกเข่าลงกลางอากาศผู้อาวุโสทั้งหมดจากหอเทพสมุทรต่างก็คงคำนับเล็กน้อยเพื่อทำความเคารพต่อพรหมยุทธเทพมังกรซึ่งยังคงปกป้องเมืองสือไหลเคอแม้ว่าร่างกายของเขาจะตายไปแล้วก็ตามใช่แล้วผู้อาวุโสมูเขายังไม่ได้ตายสนิทสิ่งที่ผู้อาวุโสเสวียนบอกฮั่วบีเฮาในตอนนั้นเพื่อให้เขาหลุดพ้นจากความโศกเศร้าเป็นเรื่องจริงร่างกายของผู้อาวุโสมูตายไปแล้วแต่เขาเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดพรหมยุทธ์สุดขีดจากทุกยุคทุกสมัยสามารถบังคับพลังวิญญาณและส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณให้คงอยู่ในต้นไม้สีทองและอาศัยอยู่ร่วมกับต้นไม้สีทองด้วยการฝึกฝนของพรหมยุทธ์สุดขีดอย่างน้อยเขาก็สามารถอยู่ในต้นไม้สีทองได้หลายร้อยปีก่อนที่พวกเขาจะถูกดูดซับโดยต้นไม้สีทองและกลายเป็นสารอาหารไม่ใช่ทุกคนที่เป็นพรหมยุทธ์สุดขีดเลือกที่จะทำเช่นนั้นเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วจิตวิญญาณของคนคนหนึ่งจะไม่สามารถเกิดใหม่ได้และจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้สีทองอย่างสมบูรณ์แต่ทว่าผู้อาวุโสโม เลือกเส้นทางนี้ที่ไม่มีอนาคตเพราะเขาสัมผัสได้ว่าเมืองสือไหลเคอจะต้องเผชิญกับภัยพิบัติมากกว่าหนึ่งครั้งในรอบ100 ปี ในตอนแรกเขารู้สึกว่าเขาต้องปกป้องเมืองสือไหลเคอเพราะเย่ซีซุยผู้อาวุโสโม่เป็นคนใจกว้างในความคิดของเขาถ้าหากจิตวิญญาณของเขาไม่สามารถเกิดใหม่ได้แล้วจะยังไงล่ะแต่ถ้าหากเขากลับชาติมาเกิดใหม่ได้เขาจะลืมทุกสิ่งที่ผ่านมาแล้วมันจะมีความหมายอะไรยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ได้เชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดของจิตวิญญาณบางทีการพึ่งพาต้นไม้สีทองเขาอาจจะมีโอกาสรักษาเศษเสี้ยวดวงจิตของเขาไว้ได้ท้ายที่สุดแล้วในแง่ระดับการฝึกฝนผู้อาวุโสโมเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนสือไหลเคอในช่วงพันปีที่ผ่านมาเพราะเหตุนี้รอยประทับทางจิตวิญญาณของผู้อาวุโสโมและพลังวิญญาณของเขาจึงถูกซ่อนอยู่ภายในต้นไม้สีทองอย่างไรก็ตามหากไม่มีร่างกายเขาไม่สามารถปลดปล่อยความแข็งแกร่งของพรหมยุทธ์เทพมังกรได้อย่างเต็มที่แต่ทว่าสิ่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนความตั้งใจของเขาที่จะปกป้องเมืองสือไหลเคอยิ่งไปกว่านั้นในบรรดาบุคคลที่แข็งแกร่งทั้งหมดในเมืองสือไหลเคอเขาเป็นเพียงคนเดียวที่คุ้นเคยกับมหาจักรพรรดิมากที่สุดการปรากฏตัวของเขาทำให้สถานการณ์ที่เลวร้ายของเมืองสือไหลเคอดีขึ้นอย่างมากในทันทีเมื่อผู้อาวุโสเสวียนได้ยินคำสั่งของผู้อาวุโสมูผู้อาวุโสเสวียนก็เงยหน้าขึ้นและมหิงเทวะเท่าเทียก็ส่งเสียงคำรามออกมาร่างกายของเขาสว่างไสวด้วยแสงสีเหลืองและเมฆมงคลก็ลอยขึ้นจากใต้ฝ่าเท้าของเขาขณะที่เขาบินขึ้นไปในท้องฟ้าอีกครั้งในเวลาเดียวกันกายแท้มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงของผู้อาวุโสมูก็กลายเป็นกระแสแสงและหมุนเวียนไปยังร่างของผู้อาวุโสเสวียนและเมื่อมันล้อมรอบผู้อาวุโสเสวียนแสงสีทองอันเจิดจ้าก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของผู้อาวุโสเสวียนอย่างบ้าคลั่งร่างกายของมหิงเทวะเท่าเทียเริ่มเปลี่ยนไปอย่างมากเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทองสดใสธาตุดินและธาตุแสงค่อยๆผสานเข้ากันอย่างลงตัวเกล็ดสีทองจำนวนมากเริ่มงอกออกมาจากร่างกายของมหิงเทวะเท่าเทียและเขาของผู้อาวุโสเสวียนที่มีรูปร่างเป็นเกลียวก็เริ่มโค้งงอจนกลายเป็นรูปร่างเหมือนเขากวางกีบเท้าของมหิงเทวะค่อยๆเปลี่ยนเป็นมือมนุษย์และใต้รักแร้ของเขามีดวงตาขนาดใหญ่สองตาใบหน้าของเขาเรียวเล็กลงและการปรากฏตัวของผู้อาวุโสเสวียนก็ถูกเปิดเผยแต่ว่าดวงตาของเขากลับมีรัศมีของผู้อาวุโสมูร่างกายของเขาหดตัวเล็กน้อยและเขาไม่ได้ดูเหมือนว่าเป็นมหิงเทวะอีกต่อไปแต่เป็นเหมือนแกะมากกว่าหัวของเขาใหญ่โตมากโดยเฉพาะปากของเขาใหญ่มากขณะที่เขาอ้าปากเผยให้เห็นฟันพยัคฆ์ที่แหลมคมตอนนี้เขามีร่างกายเหมือนแพะใบหน้าเป็นมนุษย์ฟันเหมือนพยัคฆ์และกรงเล็บของมนุษย์ในขณะนี้ผู้อาวุโสเสวียนไม่ได้เป็นมหิงเทวะเท่าเทียธรรมดาอีกต่อไปเมื่อวิญญาณยุทธของผู้อาวุโสเสวียนผสานกับผู้อาวุโสมูด้วยวิธีที่แตกต่างออกไปและสายเลือดมังกรของเขาถูกทำให้บริสุทธิ์มากขึ้นตอนนี้เขาได้กลายร่างเป็นหนึ่งในบรรดาบุตรทั้ง9ของเทพเจ้ามังกรที่ชื่อว่าเทพมังกรเท่าเทียในอดีตเทพเจ้ามังกรได้แยกออกเป็นสองร่างคือราชามังกรทองและราชามังกรเงินพวกเขาสืบทอดความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตวิญญาณของเทพเจ้ามังกรตามลำดับก่อนที่เทพเจ้ามังกรจะแยกร่างเขามีลูกชาย9คนซึ่งล้วนสืบทอดความสามารถและสายเลือดของเทพมังกรบางส่วนด้วยในหมู่ของพวกเขาบางคนเป็นบรรพบุรุษของมังกรดินบางคนก็เป็นผู้นำของมังกรบินบางคนก็เข้าไปในเหวลึกบางคนก็หลับไหลในภูเขาไฟ บุตรชายทั้ง9ของเทพเจ้ามังกรไม่สามารถให้กำเนิดลูกได้แต่ครั้งหนึ่งพวกมันก็มีพลังอำนาจมหาศาลเมื่อราชามังกรเงินและราชามังกรทองยังเด็กพวกมันได้นำเผ่าพันธุ์มังกรมาปกครองทวีปโต้หลัวต่อมาบุตรชายทั้ง9ของเทพเจ้ามังกรก็เสียชีวิตทีละคนและสายเลือดของพวกเขาบางส่วนได้ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังการปกครองของเผ่าพันธุ์มังกรสิ้นสุดลงด้วยการตายโดยไม่ได้ตั้งใจของราชามังกรทองและราชามังกรเงินก็หายตัวไปปล่อยให้เผ่าพันธุ์มังกรไร้ผู้นำและสุดท้ายก็ถูกโค่นล้มโดยการกบฏของสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังที่พวกเขาปกครองอยู่อย่างไรก็ตามจนกระทั่งทุกวันนี้พลังของเผ่าพันธุ์มังกรยังคงได้รับจากทั้งมนุษย์และสัตว์วิญญาณเสมอว่ามันแข็งแกร่งมากในบันทึกประวัติศาสตร์ของมนุษย์นักประวัติศาสตร์ยังเชื่อเสมอว่าเหตุผลที่เผ่าพันธุ์มังกรต้องล่มสลายไม่ใช่เพราะสัตว์วิญญาณที่ก่อกบฏต่อพวกมันนั้นทรงพลังมากแต่เป็นเพราะมันมีปัญหาเกี่ยวกับการสืบทอดสายเลือดของเผ่าพันธุ์มังกรเองสายเลือดมังกรที่บริสุทธิ์ที่สุดนั้นแทบจะไม่เคยถูกถ่ายทอดต่อกันมาเลยประกอบกับข้อเท็จจริงที่ว่ามังกรพบว่ามันยากมากที่จะผสมพันธุ์เมื่อพวกมันไม่สามารถรักษาจำนวนมังกรที่เพียงพอไว้ได้และค่อยๆสูญเสียตำแหน่งในประวัติศาสตร์แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามสายเลือดที่หลงเหลือของเผ่าพันธุ์มังกรบางส่วนก็ยังคงแข็งแกร่งมากอย่างเช่นมหาจักรพรรดิราชามังกรทมิฬเนตรทองเขาไม่ใช่ร่างแยกของเทพเจ้ามังกรอย่างราชามังกรเงินและราชามังกรทองและไม่ใช่หนึ่งในบุตรทั้ง9ของเทพเจ้ามังกรอย่างไรก็ตามเขาสามารถกลายเป็นอันดับหนึ่งของสิบมหาสัตว์หลายในทวีปโต้หลัวในปัจจุบันได้มันสามารถแสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์มังกรในสมัยโบราณนั้นทรงพลังมากเพียงใดในขณะนี้กายแท้วิญญาณยุทธของผู้อาวุโสเสวียนที่มีร่างกายเป็นแพะใบหน้าเป็นมนุษย์มีฟันของพยัคฆ์และกรงเล็บของมนุษย์เขาอยู่ในร่างบุตรคนที่5ของเทพเจ้ามังกรที่ชื่อว่าเทพมังกรเท่าเทียมันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับราชามังกรทมิฬเนตรทองที่มีระดับการฝึกฝนมากกว่า 800,000 ปีแม้ว่าผู้อาวุโสมูจะมีพละกำลังเต็มที่ในอดีตแต่เขาก็ยังไม่สามารถทำได้นับภาษาอะไรกับในตอนนี้เหตุผลที่ผู้อาวุโสมูให้ผู้อาวุโสเสวียนสืบทอดตำแหน่งปรมาจารย์หอเทพสมุทรต่อจากเขาก็เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้อาวุโสทั้งหมดของหอเทพสมุทรที่ยังมีชีวิตอยู่และนั่นก็ยังเป็นเพราะวิญญาณยุทธของผู้อาวุโสเสวียนเมื่อ100 ปีที่แล้วหลังจากที่ผู้อาวุโสมูพ่ายแพ้ให้กับราชามังกรทมิฬเนตรทองซึ่งก็คือมหาจักรพรรดิเขาได้คิดถึงเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งเนื่องจากความแข็งแกร่งของมหาจักรพรรดิที่อยู่เหนือขีดจำกัดของพรหมยุทธ์สุดขีดซึ่งทำให้เขาอยู่ในระดับกึ่งเทพไปแล้ววิธีการแบบใดจึงจะสามารถนำมาใช้เพื่อยับยั้งเขาได้สายเลือดของราชามังกรทมิฬเนตรทองทำให้มหาจักรพรรดิยืนหยัดอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในทวีปโต้หลัวแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเหนือกว่าเขาในแง่ของสายเลือดความสามารถของมหาจักรพรรดิคือมัทกะแห่งความมืดมีแต่มัทกะน้ำแข็งของหัวหวีเฮาที่สามารถยับยั้งเขาได้แต่เมื่อ100 ปีก่อนผู้อาวุโสมู่จะรู้ได้อย่างไรว่าในอนาคตเขาจะมีลูกศิษย์ที่มีพลังมัทกะน้ำแข็งแม้ว่าเขาจะรู้เขาก็ไม่สามารถฝากความหวังกับมันได้นั่นเป็นเพราะหัวหวีเฮาต้องฝึกฝนจนกลายเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดไม่เช่นนั้นไม่มีทางที่เขาจะต่อสู้กับมหาจักรพรรดิได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผู้อาวุโสมูทุ่มเทความพยายามทั้งหมดของเขาในการฝึกฝนผู้อาวุโสเสวียนมีทางเดียวเท่านั้นที่จะสามารถยับยั้งมหาจักรพรรดิได้และนั่นก็คือต้องเริ่มจากสายเลือดของเขาไม่ว่าสายเลือดของมหาจักรพรรดิจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่เขาก็ยังคงเป็นสายเลือดของสมาชิกเผ่ามังกรในบรรดามังกรทั้งหมดผู้ที่มีสายเลือดมังกรที่เหนือกว่าเขามีเพียงราชามังกรผู้ยิ่งใหญ่สององค์เท่านั้นนั่นคือราชามังกรเงินและราชามังกรทองรวมทั้งสายเลือดของเขานั่นคือบุตรทั้งเก้าของเทพเจ้ามังกรวิญญาณยุทธของผู้อาวุโสเสวียนมหิงเทวะเท่าเทียเป็นส่วนหนึ่งของสายเลือดเทพมังกรเท่าเทียบุตรชายคนที่5ของเทพเจ้ามังกรแต่ทว่าอย่างไรก็ตามสายเลือดนี้ยังไม่สมบูรณ์แม้ว่าจะแข็งแกร่งมากแต่ก็ยังด้อยกว่าสายเลือดของมหาจักรพรรดิมากเมื่อก่อนผู้อาวุโสมูและผู้อาวุโสเสวียนไม่สามารถแสดงทักษะประสานวิญญาณยุทธได้แต่ทว่าสิ่งต่างๆได้เปลี่ยนไปเมื่อชีวิตของผู้อาวุโสมูสิ้นสุดลงและเขาเหลือเพียงพลังจิตและพลังวิญญาณของเขาบางส่วนเท่านั้นผู้อาวุโสมูเข้าสู่ร่างกายของผู้อาวุโสเสวียนโดยใช้พลังจิตและพลังวิญญาณของเขาของพรหมยุทธ์สุดขีดโดยที่ไม่มีร่างกายตอนนี้เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อกระตุ้นสายเลือดของมหิงเทวะเท่าเทียของผู้อาวุโสเสวียนให้กลายเป็นเทพมังกรเท่าเทียซึ่งนำไปสู่ภาพปัจจุบันในระดับหนึ่งผู้อาวุโสเสวียนเป็นเหมือนเทพมังกรเท่าเทียที่สืบเชื้อสายโดยตรงจากเทพเจ้ามังกรแม้กระทั่งมหาจักรพรรดิเขาก็ยังตกตะลึงเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของผู้อาวุโสเสวียนเขามีชีวิตอยู่บนโลกนี้มาหลายแสนปีแล้วแม้ว่าส่วนหนึ่งของการฝึกฝน800,000 ปีของเขาจะพัฒนาด้วยวิธีการต่างๆก็ตามแต่ก็ไม่มีใครเถียงว่าเขาเป็นสัตว์วิญญาณที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปนี้เขาเคยเห็นบุตรชายทั้งเก้าของเทพเจ้ามังกรด้วยตาของเขาเองดังนั้นเขาจึงจำรูปลักษณ์ของเทพมังกรเท่าเทียได้โดยธรรมชาติเขาตกตะลึงและจิตใจของเขายังนึกถึงฉากอันตรการตาของเผ่ามังกรที่ปกครองทวีปต้วหลัวทั้งทวีปเมื่อหลายแสนปีก่อนอีกด้วย
ท่านลุงเท่าเทียเป็นท่านลุงเท่าเทียจริงๆเหรอ
ราชามังกรทมิฬเนตรทองตัวสั่นเล็กน้อยและอารมณ์ของเขาก็ตื่นเต้นขึ้นมาในทันใดเมื่อเห็นบุคคลที่ทรงพลังจากตระกูลของเขาในอดีตแม้แต่ราชามังกรทมิฬเนตรทองที่มีระดับการฝึกฝน 890,000 ปีก็ยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้แต่ในไม่ช้าเขาก็ตอบสนองทันที
ไม่เจ้าไม่ใช่ท่านลุงเท่าเทียสารเลวเจ้ากล้าดียังไงถึงได้มาดูหมิ่นเหยียดหยามเช่นนี้
มหาจักรพรรดิคำรามอย่างโกรธจัดและเกล็ดบนร่างกายอันใหญ่โตของเขาก็ตั้งขึ้นแสงสีม่วงส่องประกายในดวงตาของเขาและเมฆดำที่นำความมืดมาสู่โลกเบื้องล่างก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงในทันทีนี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของมหาจักรพรรดิพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่มากพอที่จะทำลายโลกได้อย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามในขณะนี้ทางทิศตะวันออกของเมืองเซไลเคอร์แสงสีทองพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและตกลงบนร่างของผู้อาวุโสเสวียนที่แปลงร่างเป็นเทพมังกรเท่าเทียแสงสีทองส่องมาข้างหลังเขาและหักเหออกไปด้านนอกก่อตัวเป็นเกาะสีทองอ่อนโยนปกคลุมทั่วทั้งโรงเรียนเสือไหลเคอร์ไม่ว่าเทพแห่งสัตว์วิญญาณที่อยู่บนท้องฟ้าจะทรงพลังมากเพียงใดเขาก็ไม่สามารถลุกลานพื้นที่500 เมตรเหนือเมืองเสือไหลเคอร์ได้แม้แต่กองทัพสัตว์วิญญาณที่พุ่งเข้าหาโรงเรียนเสือไหลเคอร์ก็ถูกก่อแสงสีทองอ่อนสะท้อนกลับไปและไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้นี่คือพลังที่มาจากต้นไม้สีทองภายใต้การนำของผู้อาวุโสมูจิตวิญญาณของต้นไม้สีทองถูกปลดปล่อยออกมาเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ